หนด 5 ยกพิกัด 134 ปอนด์เด่นพัทลุงภูเก็ตไฟท์คลับวันนี้พบกับนักมวยจาก ประเทศคูเวตนะครับ โมฮานัทเอลม็อกราบี
ยี่ห้อนี้สังเวียนนี้ ครับ ตอดขาไปก่อนครับทางด้านของโมฮัมหมัด พยายามจะสับอุ้ยคืนก้าวมาสู่รายการ
เอาโอ้โหหมัดกระแทกซ้ายครับ
มา
ยิ้มเขินๆครับ
จังหวะ <laughs> ต้องกล้าออกอาวุธนะครับ อย่าไปลองของครับนี่อุ้ยฟันศอกเลยครับ ไทยในการออกอาวุธตัดสินนะครับ ลูกผสมก็ใช้ได้ครับ
ต่างคนต่างเอาออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับแม้ว่าจะเป็น 5 ยกก็จริง
โอ้ย ลูกนี้ฝังแข้งเลยครับ โอ้ยเข่าลอยครับมี5 4 3 2โอ้ย
เอาโอ้ยคู่3คู่4โอ้โหบัดขวาครับมาแล้วครับโมฮานัท
โอ้ยเอาครับเกมน่าจะเปิดแล้วครับยกนี้เปิดแล้วอุ้ย
อยากเอาคืนเลยครับเด่นพัทลุงนะครับ
โอ้โหแล้วครับคุณมารุต ชักจะมีอารมณ์แล้วครับชักจะมีอารมณ์แล้วครับโดนมาสักครู่
มีอารมณ์ก็ต้องออกอาวุธกันเยอะๆครับ เดินเข้าใส่ครับโอ้โหคนละหมัด
ไม่ครับไม่เดินไม่ได้ครับไม่เดินไม่ได้นะครับ โมนัสนี่ไม่ธรรมดานะครับอีกครับทางด้านของอุ้ยโดนตัดซ้ายเอาแล้วครับ ไม่มีกลัวเหมือนกันครับ
เดินเร็วขึ้นเลยครับ เดินตัดเวทีโอ้โห ยกนะครับคู่นี้
เปลี่ยแม่
กระโดดโอ้โห
นี่นะครับเน้นมากขึ้นเนื้อแล้วครับโอ้ยซ้ายเอาแล้วครับ ไม่บังไม่ได้ครับโมฮันนัท ซ้ายอีกเม็ดหนึ่ง
เริ่มจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายรอแล้วนะครับซ้ายของเด่นพัทลุงครับนานๆมีแข้งหน้าด้วย
แม่
โตเหมือนกันครับโมฮานัท
จับ แลกกันเลยครับได้นะครับ เตะยัดเตะอัดเข้าไป
ไม่กลัวแล้วครับเด่นพัทลุงครับตอนนี้ อยากจะแลกครับให้รู้ดำรู้แดงไปเลย นี่ครับฟันแหม่ยังสับไม่ถนัดนะครับ เข้ามาตี โอ้โห
โอ้โหแม่เสียบแต่ละดอกแหลมๆโอ้ย
เอ้าไปไม่ไปครับ
หนักๆนะครับไปอัดท่อนแขนเข้าไปครับ จะรู้แล้วครับคู่ต่อสู้ออกอาวุธมีน้ำหนักหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก้าวแล้วแทงครับมา โดนเสียบแล้วทำท่าจะไม่ดีครับทางด้านของโมฮันนัทมีอาการแล้วนะครับ ทำท่าจะมีอาการครับโดนแทงซ้าย
นัดครับ เด่นพัทลุงก็เห็นแล้วครับ เริ่มจะประเคนครับค่อยๆเบียดไปเรื่อยๆ ก้าวแทงซ้าย โอ้โหลูกนี้ครับแทงสวนเลยครับ ยังไม่หมดฤทธิ์เลยครับโมฮานัทครับ ต่อไปครับวางซ้ายอ้าวมีโต้คืนยังดื้อยังเถียงครับ
เริ่มนวดนะครับเด่นพัทลุง
โอ้โหโดนฮุกขวาครับลูกนี้
นี่ครับนี่ครับยังมีพิษสงอยู่ครับพลังจะเจาะยังไงดีครับโอ้โหนี่ครับ
โอ้โห
จะก้มมาโอ้ยเฉียวหน้าเหมือนกันครับมา ใช้ได้ครับ
โอ้โหบัดขวาครับ
นี่ครับโดนอีกแล้วครับแม่
โอ้อย่าไปยั่วเขาครับแม่เด่นพัทลุงครับเสียวจริงๆครับนั่นแหละครับโดนอีกแล้ว
อ้าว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  แม่
โมฮานัทออกมาก่อนครับนั่นแหละครับโอ้ยบัดขวาครับโอ้โห
แม่หมัด
ขยับเข้าไปครับโอ้โหนี่ครับต้องขยันสาดซ้ายบ่อยๆเลยครับเด่นพัทลุงครับ
ไม่สาดไม่ได้นะครับขวาจะมาทันทีครับ
แบบนี้เลยครับ
นี่ครับ เดินมาแล้วเกมแบบนี้ครับ เพราะว่าโอ้ย
โอ้โห แกโด่งซะด้วยนะครับโมฮานัท มาแล้วครับบัดขวาโอ้โหได้ลุ้นได้เสียวตลอดครับ เวลาต่อยแต่ละที ฝัด
โอ้ย
แบบนี้แหละครับโอ้โหเกี่ยวก้านคอครับ แสดงให้เห็นนะครับว่าโมฮานัทนี่ถ้าบุกเข้ามาไม่ระวังตัวนี้มีสิทธิ์นะครับเอาละครับบวกกับปั้นกันแล้ว
ตั้งศอกไว้ครับพยายามจะลุยครับทางด้านของโมนัส
โอ้ยศอกมา
Winner from the red corner, Thailand.